สวัสดีอีกครั้งค่ะ หลับกันหรือยังคะ อย่าเพิ่งหลับนะคะนางเอกหมอลำมาแล้วพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ อ่าก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทำกิจกรรมคลายเครียดไล่โควิดกันหน่อยค่ะ โอเคไหมคะ Are you ready? Yes or no? ไปใส่หมดแล้วบาทนี้ โอเค น่ารักจังเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะเรียนเชิญนะคะ เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ามานะคะ โอเค อย่าไปไหนนะคะ อย่าไปไหนนะคะ อ้าว หัวไหล่เอวแล้วก็ปบปบปบอ้าวหัวไหล่เอวแล้วก็จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ้าวหัวไหล่เอวแล้วก็ตักตักตักอ้าวหัวไหล่เอวแล้วก็ปบจิ๊บตักอ้าวปบจิ๊บตัก ปบจิ๊บตัก ไม่หยังเลยคือเห็ดหนางงไทยอีหล่ะ ลูกอ่าคุณหมอจงน่ารักมากเลยลูกค่ะโอ้ลุ้นคุณแม่นะคะอ่าแล้วก็นำไปใช้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะเอาละค่ะ ในทริปนี้ของคุณครูนะคะจะไม่พูดที่มาที่ไปอะไรมากมายเดี๋ยวจะเสียเวลาไปหา อ่าเสียบเบ็ดยามสอนเนาะเดี๋ยวจักน้อยนี่นะจะชิมีอันแม่เปิ้ลเพิ่นมาเว่าอีก มีกิจกรรมจะให้ทำนะคะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ เล่นด้วยกันแล้วมีรางวัลเช่นเคยนะคะ ขออาสาสมัครสาวสวยประจำ นะคะประจำเคสนี้ของเราก็คือนะท่านศึกษานิเทศพิมพ์สุปรางศึกษานิเทศ New Normal น้องนิวนะคะอ่า แล้วก็ศึกษานิเทศฮอนด้านะศึกษานิเทศปุยนะคะเชิญเราแบ่งกันเป็นสองทีมค่ะ คุณหมอหนึ่งค่ะเป็นกรรมการ ทีมนี้สาวสวยสู้ซ่า ทีมอีกครึ่งหนึ่ง เป็นทีมลูกผสมนะคะลูกผสมที่ไม่ธรรมดานะคะเอาละเราจะมี อ่ะคุณหมอหนึ่งค่ะ นัดกันนะคะ อ้าวพอ อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นกลุ่มนี้หมอหนึ่งค่ะอ่า เรามีกิจกรรมให้ ลูกที่โรงเรียนของเราเล่นเล่นนะคะเราจะมีกิจกรรมแบบนี้อ่ามาเล่นเล่นอยู่นี่แหละค่ะโอเคอ่าฝึกใช้รอเรือให้ชัดเจนครูก้อยขา ครูก้อยขาอย่าลืมส่งชื่อที่อยู่ให้นะคะ โอเค ในมือของหมอหนึ่งนั้น จะมีบัตร บัตรจิ๊กซอว์ที่จะต่อให้ภาพสมบูรณ์เราจะให้เวลา เคาะกระดิ่ง แค่ห้าครั้งให้เรียบร้อยกลุ่มไหนชนะกลุ่มนั้นก็จะได้รางวัลรางวัลที่เราจะให้เป็นอะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกำลังหารางวัลให้กับศึกษานิเทศอยู่นะคะ สำหรับ น้องนิวกับ <laughs> สำหรับน้องปุยกับฮอนด้านี้จะให้จะให้รางวัลโดยการกอดนะคะ <laughs> นะคะเอาล่ะ เออ ขอเปลี่ยนคู่ใช่ไหม เปลี่ยนคู่ให้สอนอพิมพ์บอกว่าอยากเปลี่ยนคู่ไปคู่กับผู้ชายนะคะช่วงนี้นะคะหอหีบเงียบเหงาค่ะโอเค เราจะเริ่มกันที่กระดิ่งลงพื้นเลยนะคะ หมอหนึ่งคะ พร้อมหรือยังคะกล้องพร้อม คนแข่งพร้อม พร้อมไหมคะ Are you ready? โอเค Are you ready? <laughs> ผู้เข้าแข่งขันกลุ่มสาวสวยสู้ซ่าไม่ธรรมดานะคะมีการ yes แบบโอ้ สถานฟ้าเลยเอาละ เราจะเริ่มนับแล้วนะคะ one two three เริ่มค่ะเร็ว กลุ่มไหนได้ก่อนคะกลุ่มไหนได้ก่อนคะได้ก่อนคะเอาเลยค่ะ ผลปรากฏว่า กล้องนะคะ จับทั้งสองเลย เฉียดอยู่นิดหนึ่งนะคะ กลุ่มที่ได้เร็วที่สุดนะคะ อันกลุ่มนี้เพิ่นละเมียดละไมกันอยู่น้อยหนึ่งนะคะเพิ่นลี่ล่าหลายเนาะ กลุ่มที่ได้รางวัลนะคะคือกลุ่ม กลุ่มของสาวสวยสู้ซ่าค่ะเห็นไหมคะ เราก็จะให้รางวัลนะคะ อ่า ใคร อ่าพี่จะทาให้น้อง อ่าแล้วกลุ่มนี้ก็กลัวว่าจะน้อยหน้ากันนะคะไม่ได้ เด็กนักเรียนนะคะเราอย่าลืมนะคะว่าคำว่าแพ้ไม่ควรใช้กับเด็ก เราจะต้องให้ความสำคัญทุกคน ให้รางวัลเสร็จแล้วเราก็เป็นไงคะกอด <laughs> โอเคค่ะแสดงความรักเลยค่ะ แสดงความรักเลยนะคะ กอดกันอย่างมีความสุขค่ะเอาละ โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ขอบคุณเหลือเกินค่ะโอ้ยบัดนี้ก็สิฟ้อนใส่แล้วค่ะพี่น้องบัดนี้เอาล่ะ ขอบพระคุณมากนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เราจะมีกิจกรรมต่อเนื่อง แล้วจะสรุปทีเดียวนะคะจะสรุปทีเดียวเพราะไม่อยากจะเชิญหลายครั้ง หลังจากนี้แล้วก็จะเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือการร้องเล่นเต้นรำ อ่าร้องเล่นเต้นรำยังไงให้ลูกเรามีความสุข การที่จะนักเรียนเรา เอาเพลงคือสอนอพิมพ์เนี่ยไม่อยากไม่อยากเพลงได้เพลงคุณวิทยากรร้องนะคะ อยากได้เพลงเอียงก่อหือ ฝนเทลงมาพะนะโอ้ยบรรน้ำถั่วมุกดาหารครับปะนี่ ค่ะเชื่อเด็กๆขอเอาฝนเทลงมานะคะท่านวิทยากรก็จะให้ตามที่อ่าลูกๆขอนะคะ อ่าเต้นด้วยกันนะคะผู้เข้าอบรมก็เต้นด้วยกันนะคะโอเคฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาโอเค เรามีการประกวดอีกนะคะ โอ้สอนอคาฮอนโดไม่ธรรมดานะคะ แอล ดี ค่ะเป็นเด็ก แอล ดี สอนอ แอล ดี นะคะ อ่าสอนอปุยก็น่ารักค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ
เป็นลูกชาวนา
ขอขอแนะนำเลยนะคะว่ายังโสดนะคะโสดหมดเลยนะคะยกเว้นหมอหนึ่ง
พ่อแม่เพิ่นไทยนาแต่น้อ ย อยากเขาใหญ่เป็นบ่าวมันตังไปซอยอีพอไทยนา
นอกนั้นโสดหมดค่ะ ติ้วมาติ้ว
ตกมาปีนี้คือเล่งแต่น้อน้ำฝนน้ำบอกก็บ่พอใส่นาไอ้จึงได้ว่า ผมจังสี่จุก จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนใต้กา
ดูนะคะว่าใครเต้นสวยและจะตัดสิน
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง
โอ้ยหมอจงน่ารักมากเล
ให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก
ย หนูน้อยจงจูเนียร์
มีเสื้อคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้อง
นั่น นอกจากหมอจงแล้วก็มีใครอีกคะเอาลูกมาเล่นด้วยโอ้คุณเกษดาโอ้น่ารักค่ะ
ให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก มีเสื้อคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก
โอ้ คุณสาสราสราสี ใช่ไหมคะโอ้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 ยักไหลแล้วโอ้ยไม่ไง ผู้ใดมวนหลายระวังเด้อฟันปลอมสิลดน้ำ
จำเพลงครูส อนตอนเรียนอนุบาลที่ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้น
อ่าหลังจากจบแล้วเรียกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะคะสนพิมพ์บอกว่าอ่าเนื่องจากว่าเอวนะคะออกกำลังเยอะ
โชว์ ประมาณฝนไฟ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก
คณะหมอลำนี้นะคะจ้างได้นะคะ อ่า สนพิมพ์จะหุ่นดีด้วยการอบรม
มีเสื้อคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียก
ในสองวันนี้นะคะ กลับไปก็จะวัดสายรอบเอวหายนะคะ หายไปนะคะหนึ่งหนึ่งเซนนะคะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
เอาละค่ะ โอ้ ตัดสินแล้วค่ะ ตัดสินแล้ว ทุกคนนะคะ สามารถทำกิจกรรมได้ดีมาก ให้รางวัลโดยการสวมกอดกันและกันนะคะ สวมกอด สวมกอดกันและกันนะคะ โอเคนะคะครูฮอนด้านะคะ อย่าอิจฉาครูวราภานะคะฮอนด้ากับเรานะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนสิว่าเฮ็ดเพื่อนเด้อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาละหลังจากที่เราทำกิจกรรมไปแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมสองกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ ที่คุณครูวราภาได้นำเสนอนะคะ ก็จะมาสรุปให้กับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ดูแล้วนะคะว่าผู้ร่วมกิจกรรมของเรามีใครบ้าง รู้สึกว่ากระเป๋าผ้าก็จะไปอีกแล้วนะคะ อ่ากระเป๋าผ้าของเราก็จะไปอีก เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามีผู้เข้าอบรมให้ความสำคัญ ให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้เยอะมาก มาแล้วนะคะ เมื่อเช้าไปแล้วหนึ่งใบคุณครูก้อยส่งชื่อที่อยู่มานะคะ นะคะ ในช่วงบ่าย ก็จะมีอีกนะคะ เช้านี้ขอแจกสองใบนะคะหนึ่งคุณครูก้อยได้แล้วสองนะคะ เราเห็นความสำคัญ นะคะ ของคุณผู้ชาย เราอยากได้ผู้ชายค่ะ พี่ถาวรไปไหนแล้ว ถ้าไม่มาในตอนนี้ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ นับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ พี่ถาวรไม่มา หนึ่ง ไหนคะ คุณถาวรไปไหนแล้วคะ ไปยามมองหรอบ่ อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะ จะให้ท่านอื่นแทนนะคะเมื่อเช้าเราได้ สอบถามแล้วก็ได้ให้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นมีอีกท่านหนึ่งนะคะ ไปไหนอีกแล้วหายไปอีกแล้วนะคะอย่าหายนะคะ ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ท่านด็อกเตอร์นี่จะมีรางวัลพิเศษสุดเลยท่านด็อกเตอร์จะไม่ต้องเอากระเป๋าผ้าหรอก พอเราระดับท่านแล้วผู้บริหารระดับสูงแล้วจะต้องเอาอย่างอื่นนะคะ จะให้อย่างอื่นแทน นะคะแต่ว่า
ขอบพระขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่าต้องดูแลนะคะดูแลดูแลอ่าลูกๆนะคะในทีมให้สุดยอดเลยเอาล่ะ
ค่ะ
เราจะมาสรุปกิจกรรม หาผู้โชคดีอีก เมื่อเราเล่นกิจกรรมกับลูกไม่ว่าจะต่อจิ๊กซอว์ นะคะ ท่านที่จะไปสอนเด็กในศูนย์ เราจะต้องแนะนำผู้ปกครองว่าเวลาเราเล่นกับลูกที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมเล่านิทานต่อจิ๊กซอว์เล่นเกมการศึกษา การได้พูดคุยได้เล่นกับลูก แล้ว ให้ท่านถาม ผู้ปกครองนะคะว่า รู้สึกอย่างไรเมื่อได้ทำกิจกรรมนี้กับลูก เวลาเราไปอบรมเนี่ย เราจะต้องให้ผู้ปกครองสามารถสะท้อนผลกลับมาหาเราได้ด้วยนะคะว่าแต่ก่อนไม่เคยเล่นกับลูกเลยไม่เคยสนใจ นะไม่เคยพูดกับลูกเลยนะคะมีแต่ปล่อยให้ลูก หากินอยู่อยากตามลำพังแต่ถ้าวันนี้เราได้เล่นกับลูก เราได้คุยกับเขา นะคะเล่นด้วยกันแล้วรู้สึกยังไงเมื่อทำกิจกรรมนี้พร้อมกับลูกคุณยุพินไปไหนแล้วคะคุณยุพินจันทร ดูซิตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย ร้อยยี่สิบสี่ อ่ะแต่แชทอยู่ประมาณสิบหกเนี่ย <laughs>
ก็รวมเป็นสิบเลย
เออพินเออพิน
วีลูเบีย
ช่วยพิษช่วยยุพินจัน
ไหนคุณยุพินไม่อยู่ใช่ไหมคะ อยู่ไหมคะเอารู้สึกยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าเราได้เล่นจิ๊กซอว์กับลูก เราได้เล่นเล่านิทานกับลูกได้เล่นปะแป้งหอมแก้มกับลูกเรารู้สึกยังไงคะ
ล้างเลยเดิน
รู้สึก ดีใจค่ะ <laughs> มีความสุขค่ะ
มีความสุขใช่ไหมคะจากรพ
ค่ะมีความสุขมีความสนุกสนานด้วย
จากจากรพสตไหนคะ
ค่ะ
จากศูนย์ไหนคะ
ศูนย์นาสีนวลค่ะ
นาสีนวล เอ
ค่ะ
อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาศูนย์นาสีนวล เมื่อท่านอบรมเสร็จแล้วท่านจะต้องไปอบรมให้ผู้ปกครอง แบบครูวราภาเป๊ะนี่เฮ็ดได้บ่บัดนี่ อุกอังเด้ อาถ้าท่านเล่นกับลูกแล้ว ต่อจิ๊กซอว์เมื่อสักครู่แล้วก็ร้องเล่นเต้นรำมีสนุกสนานกันโอ้ยสายเอว แล้วเรามีความรู้สึกยังไงคะ ได้เล่นกับลูกแบบนี้
มีความสุขมีความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ
มีความสุข แล้วลูกเป็นไงคะ
ลูกก็มีความสุขด้วยมีความสนุกสนาน
ลูกก็มีความสุขด้วย จากการได้เล่นด้วยกันได้ทำกิจกรรมด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้ว คุณครูคิดว่า ประโยชน์จากการทำกิจกรรมนี้อะไรคุณอัมพรวิเศษศรี ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณอัมพรค่ะ
เอื่นหาวาสนา
ค่ะ
คุณอัมพร
ค่ะค่ะได้ยินอยู่ค่ะ
ค่ะ ท่านได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้อะไรบ้างกิจกรรมนี้น่ะ
คุณคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นคุณแม่น่ะ คุณแม่ได้ประโยชน์อะไร
คุณแม่ก็มีความสุข คุณลูกก็มีความสุขค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันค่ะ
มีแต่ความสุขนะบอ
มีพัฒนาการ
อืม
ทางด้านภาษา
ค่ะ
พัฒนาการทางด้านสังคมอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
พัฒนาการทั้งสี่ด้านนะคะ
โอเค มันเป็นการปูพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
ในกระบวนการทางด้านอารมณ์
ค่ะ
กายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญา เพื่อพัฒนาสู่ EF อีกนะคะ ในการใช้ทักษะการคิด เพราะการเล่นจิ๊กซอว์เนี่ย ถ้าเราไม่ เราไม่คิด เราไม่วางแผนเนี่ย มันจะทำได้ไหมคะ
ทำไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้ต้องคิดใช่ไหมคะ ต้องคิด
ค่ะ
อ่า ไม่ใช่ว่ามีความสุขนะ ถ้าเกิดว่าต่อไม่ได้เด็กก็ไม่ได้มีความสุขนะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะนั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาทำโดยใช้ความคิด เมื่อทำเสร็จผลสำเร็จออกมาเขาถึงมีความสุข โดยใช้ทักษะกระบวนการคิด มันคือ EF นะคะ
ค่ะ
Executive Function มันเป็นการทำงานของสมองส่วนหน้าของเด็กเนี่ย นะคะ รวบรวมความรู้สึกนึกคิดการวางแผนเพื่อให้งานที่เขาทำเนี่ยกับคุณแม่นะ ไปสู่ผลสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อเขาทำสำเร็จแล้วเป็นไงคะ โอ้
เขาก็ภูมิใจ
ยมีความสุข
ดีใจ
มีความสุขอันอันอันตอบว่ามีความสุขความสุขอันนั้นมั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 นยอดมัน
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นไดต้นมันสิมีความสุขก็คือต้องปลูกตั้งแต่ใต้พุ่นละ ก็คือต้องเล่นกับเขาทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฝึกเขาทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครูอมพรวิเศษศรี เอาหาผู้โชคดีอีกคลิกไว้นะคุณคุณหมอหนึ่งคุณคุณอัมพร คุณอัมพรนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่จะถามต่อไป พัฒนาทองจันทร์ ใช่ไหมคะคุณทัศนาทองจันทร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อับเฮียไปใส่หรอปะนี่คุณทัศนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะอาจารย์
เปิดค่ะเปิดไมค์หน่อยค่ะ ว้าวหน้าตาสวยเชียวนะนี่
เปิดแล้ว
อยู่ศูนย์ไหนคะ
หายไป เอ้า โทรมาตรงเวลา
ศูนย์ไหนคะ
นวล อบรมอยู่นวลเปิดอบรมอยู่อบรมอยู่ปิดก่อน
แม่นยังก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
เสียงหายไปไหนล่ะ
ค่ะ อันปิดหยังปิดว่องไพ่บอกหึ่งว่องไฮโลหัน สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
โอ้ ย เอ้า
ได้ยินไหมคะคุณทัศนาทองจันทร์ หูเล่าคือมางามแถวบ้านนี่
เจี๊ยบอบรมอยู่อาจารย์กำลังถามเฮาเจี๊ยบว่างก่อน
การอบรมครั้งนี้ทำให้เรารู้เลยว่าครูเรามีทักษะในการใช้เทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหน
นี่ค่ะ หายไป
ว่ายังไงคะพูดได้ไหมเอ่ย
เปิดยังไม่ได้เปิด
เปิดหรือยัง เปิดหรือยังเปิดแล้วนะได้ยินแล้วนะ
เสียงหายไปเลย ก็ได้ยินนะคะอาจารย์
อ่า คำถามของเรานะคะคำถามของเราคำถามของเราถามว่า ต่อจากนี้นี่หลังจากอบรมเสร็จแล้วเนี่ย คิดว่าคุณครูเนี่ยอยากทำอะไรกับเด็กๆกับผู้ปกครองจะแนะนำเขาว่ายังไงเอ่ย อบรมเสร็จแล้วจะทำยังไงคะ จะนำไปใช้ยังไง
อาจารย์คะ อาจารย์คะ
คะ ได้ยินเสียง
ทัศนาได้ยิน
ได้ยินไหมเอ่ย
ทัศนานะคะ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
อ่า ต่อจากนี้ท่านเข้าอบรมแล้วใช่ไหม หลังจากอบรมแล้ว ท่านจะนำไปใช้ยังไงอบรมเสร็จน่ะ ได้ยินไหมคะ
นำไปใช้ตัวเองนะคะ
จะนำไปใช้ที่ศูนย์ยังไงจะไปบอกผู้ปกครองยังไง
ได้ยินค่ะอาจารย์ได้ยินค่ะ นำไปแนะนำกับผู้ปกครองค่ะอาจารย์คะ
โอ้แนะนำผู้ปกครองใช่ไหมอะระบบอบรมให้สบ จะอบรมต่อไหมคะ
เอาไปจัดกิจกรรมกับผู้ปกครอง
โอเค
ค่ะไปจัดกับผู้ปกครองค่ะอาจารย์
โอเคนั่นแหละนั่นแหละอยากได้ยินคำนี้อยากฟังซ้ำคำที่เธอบอกฉัน ต้องแบบนี้ค่ะ ค่ะต้องแบบนี้นะคะต้องไปจัดโอเคขอบคุณมากค่ะ แม้เสียงท่านจะขาดขาดหายหายแต่เราปฏิติประต่อด้วยการได้ยินทิปของเรานะคะว่าท่านจะนำไปใช้ต่อยอดนะคะโอเค คุณถาวรคะ คุณไปไหนมาคะทำไมไม่ขออนุญาตดิฉันคะ โอ้ยพนาพันยิ้มเปื่อยเปื่อยหนานวลอุ้มภูมิมาบ่ะนี่ ฉันจะให้โอกาสคุณนะคะ ฉันจะให้โอกาสคุณ หนึ่งครั้งให้ตอบคำถามเพื่อเอากระเป๋าผ้าคืน จะถามคุณถาวรว่า หลังจากได้อบรมเสร็จแล้วเนี่ย คุณถาวรรู้สึกอย่างไรกับการอบรมครั้งนี้
หลังจากการอบรมในครั้งนี้ครับ ก็จะนำ สรุป สรุปการอบรมในแต่ละครั้งก็จะไป จัดกิจกรรมให้กับผู้ปกครองในวันจันทร์นี้ ซึ่งซึ่ง คุณครูถาวรจะจัดกิจกรรมให้กับผู้ปกครอง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นี้ ซึ่งณตอนนี้ก็ได้ทำเชือกที่จะไปแจกกับผู้ปกครองนะครับ เชือกนี้จะเป็นวงกลมจำนวนห้าเส้น แล้วก็ลูกบอลหนึ่งหนึ่งลูกซึ่งซึ่งคุณครูถาวรได้จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สี่อุปกรณ์ ในการอบรมในวันนี้ จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น เครื่องใช้ต่างๆชุดเป็นชุด ของเด็ก เรียบร้อยแล้วที่จะในการอบรมให้กับผู้ปกครองในวันพรุ่งนี้ ซึ่ง นัดกับผู้ปกครองทางทางไลน์เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะไป
โอ้
พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม ผู้ปกครองบอกว่าพร้อมครับคุณครูถาวรครับผม
โอ้ย คณะวิทยากรบอกว่าสิเอากระเป๋าทั้งหมดให้ครูถาวรหมดล่ะค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้
แบบ แบบว่า perfect จนวิทยากรฟ้อนใส่เลยนะคะ ปกติจะไม่ฟ้อนให้ใครง่าย ๆนะคะ แบบว่ามันรื่นเริงบันเทิงใจมีความสุขนะคะ
ครับ
ในการได้ยิน your voice ของคุณนะคะ โอเค หลังจากนี้แล้ว
แต่ว่า ท่านวิทยากรครับแต่ว่าอยากขอไฟล์เพราะว่าพรุ่งนี้น่ะ อยากเอาไฟล์นี่มาศึกษาแล้วก็จะไปจัดกระบวนการการเรียนรู้ให้กับผู้ปกครองให้ไม่ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้
ใช่
โอเค ไม่ใช่ให้แต่ไฟล์ ให้ถึง six seven eight nine ten เลยค่ะ โอเคนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบ
ขอบคุณมากเลย ส่งชื่อที่อยู่มาให้ทางเจ้าหน้าที่เขานะคะ
ครับ
คุณครูไอหมอหนึ่งนะคะ ส่งชื่อที่อยู่ให้หมอหนึ่งเลยนะคะ
เร็วนะบัตรนาวครับ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยสุดยอดเลย นี่คือคือเราอยากได้เสียงนี้นะคะ เสียงแบบนี้เสียงสะท้อนที่มีคุณภาพ เสียงสะท้อนที่เราฟังแล้ว เราจะทำให้การขับเคลื่อนงานของเราเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งสำคัญที่สุดยอดที่สุดนะคะ หัวใจหลักเลย ครูคนแรกก็คือครูผอดดนะคะ ก่อนจะมาเข้าสู่โรงเรียนนะคะ มันเป็น พรีสคูลที่จะต้องปูพื้นฐานอย่างแน่นหนาถาวรให้กับเด็ก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเมื่อไหร่ ครูผอดดทุกท่านให้ความสนใจให้ความสำคัญกับเด็กนักเรียนที่ศูนย์ของเราแบบนี้แบบคุณครูถาวรพูดเนี่ยนะคะครูก้อยขา ก็จะทำให้ เด็กนักเรียนของจังหวัดมุกดาหารของเราเนี่ยมีทั้ง ไอ คิว นะคะ อี คิว เอ็ม คิว ไปพร้อมๆกันเนี่ยแบบสูงเลยนะ สูงเลย รับประกันจริงๆ เพราะว่าครูวรภาการันตีได้จากการทดลองมาแล้วทำด้วยตัวเองมาแล้วที่โรงเรียนของตัวเองกลุ่มเป้าหมาย โดยการร่วมมือกับคุณหมอรพสต ในช่วงนั้นก็คือคุณหมอจงนะคะ คุณหมอจงไม่ธรรมดานะคะ คุณหมอจงเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าอีกหลายๆที่อีกหลายๆศูนย์ อีกหลายๆหน่วยงาน ยังคงจะ มองเห็นความสำคัญในตรงนี้แล้วนำไปใช้มาพัฒนาลูกหลานเรา ลูกหลานท่านนะ ชุมชนของท่านนะ อย่าลืมว่าท่านทำก็คือเกิดที่ชุมชนของเราเอง เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ลูกหลานเราเป็นยังไง เราก็ต้องปลูกฝังเขาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ เอาละ คุณครูวราภาคงจะไม่พูดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเบื่อหน้านะคะ เดี๋ยวช่วงหลังๆสิมาล่ำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาละหลังจากนี้แล้วสิขอให้อีแม่ใหญ่นะคะ คณะหมอลำนะคะ คณะหมอลำนะคะ คุณหมอที่มาดูแลในส่วนนี้จริงๆนะคะอ่ะคุณหมอเปิ้ลค่ะเชิญค่ะทะแลมทะแลมแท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 มตึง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 โอเคค่ะ